เทิดให้ผัวกู
อันใดความเราแพง
อืม
เราแพงผัวได้สบาย
อืม
แพง
นะเราแพง
เรื่องแพงกันนะแพงกัน
แพงผัวก็แพงอยู่
สองคนนี่แพงกันเบิด
แม่นแพง
ผัวกับมันก็อดบ่ได้ก็คือว่าแหละสับเครื่องอืมกับบ่ตีดอกกะยาแลตนากะบ่ให้เฮ็ดอีก
มีแล้วเถื่อให้เนาะ ลูกเมียไผมันมีได้เถื่อให้เถื่อปราบปราม
แม่นให้นี่ก็ให้ให้ให้เว้าอยู่แต่ว่าบ่อยากให้ทำความรุนแรงต่อกัน
คะแนนให้มันซื่อๆมันก็บ่ฟัง มันก็เฮ็ดไป กะยาแหละ
คันที่เอาใจละลายปัจจัยเสียผู้เสียคนคือว่าว่าแหล้ว
แม่นแม่นแม่น
แม่นเราต้องอบรมเข้าทั้งสองคนได้เพราะว่าสิเข้าข้างแต่
เราก็ต้องบอกเรา
บ่เทิดว่าเออสาวใบเราเป็นคนแนวนี้
อันนี้
ให้เราเอาใจลายก็บ่ได้ก็แม่นอยู่
แมน
อันนี้เว้าเว้าใกล้
แต่ว่าตัวใดผิดเราก็ว่าตามผิดเด้บ่าวคำไพ
อันนี้เว้าใกล้หูมัน
แมนอยู่
เราต้องอบรมทั้งสองคนนะ
อันนี้เว้าใกล้หูมัน เว้าใกล้หูมันกับอย่างหนึ่งก็แม่นอยู่ดอกมันก็จิตบ่ใส่ใจบ่เต็มเนาะคะแนนลงไม้ลงมือแห้งหลายเกินขอบเขตมันเกิดถึกบนลมบนตายมันก็สิตายเฮาก็สิเป็นโทษเป็นนี้
แมน
แล้วว่าตีหันให้เบิ่งเบิ่งซะก่อนให้คิดซะก่อน
โอ้บ่อยากให้ตีเลยแล้วแต่ถึงขนาดนั้นแล้วก็โอ้ย
จังค่อยลงมือลงตีน อันนี้มันก็อดบ่ล้นทนบ่ได้ก็มีส่วน
หนักหน่วงอยู่นะ
คันตีนี่มันสิหุนแฮงเนาะพ่อแพทย์มีแต่คอยเว้าคอยบอกเรา
อยู่ ผู้ชายมัน
ใช้เสียงดังนี่ใช้ได้นะแต่พอพอให้เราย่านน่ะนะทางคือทางว่าเทิดนี่ครับแต่ว่าบ่อยากให้ลงมือลงไม้ลงมือกับเรา จังซี่ เพราะว่าคนเราคนป่วยจิตนี่ต้องการกำลังใจหลาย
แม่นแม่น ให้ได้ตัวใดบ่เทิด คือเราทุบ อ่าผู้อีหยังนี่ก็บ่เทิดนี่ให้ได้ใช้เสียงดังได้หั้นนะ
แม่นคันว่าเว้าคอยเรา
แต่ทางความคิดของลูกอะนะ
เว้าคอยเราบ่พังนี่ให้ว่าให้บ่เทิดก็ซากแห้งๆเลยเราก็สิ
ให้รู้จักว่าบ่
มันก็ถอยมันก็หยุดแม่น
หยุดโลดแหละ นะฮะแต่ว่าบ่ให้ใช้แบบลงมือลงตีนจังซี่นะ มันสิ
แต่ว่าให้รู้จักว่าบ่เทิดนี่ให้เราก็สิลบอยู่ดอก
แม่น
แม่น
ถึงบ่ทำร้ายลงมือลงมือก็ได้
บ่เทิดห้องดังๆนี่เราก็สิ อ่อนโลดนะ คันเราบอกว่าบอกคอยเราบ่ฟังจังซี่ เราก็ ญาติคือกันญาติบ่เทิดให้
เพราะเรานี่แพงผัวได้หยังมาก็อยากให้ผัวกิน
แม่น
ทางบ่เทิดนี่ก็แพงเมียอยู่ดอกอันเรื่องแพงนี่แต่ว่า
แพงอยู่มัน
ก็คือเว้าหั้นแหละความอดทนก็
มื้อนี้มันเกินความอดทนเรากะว่านี่เนาะมื้อนี้เนาะ
บ่มี
มันก็
แม่นมาเมื่อก่อนนั่นเราก็เป็นอยู่หักแต่ว่าบ่เทิดเราก็ บ่เว้าบ่หยังบ่ลงมือได้พ่อแพทย์มื้อนี้ถือว่าหนักแฮง
ก็แม่นอยู่บัดเราลงไม้ลงมือไปเรื่อยๆมันสิติดนิสัยได้บ่คำไพเอ้ย
แม่นอยู่
เราควร ปรับทั้งสองคนนะ ว่า
มันก็ม
สิควรเฮ็ดแนวใดหั้นนะ
ีมันก็มีแหล้วพี่น้องเอ้ยเนาะผัวเมียอยู่ร่วมกันหลายครั้งหลายที่มันก็
มัน มันก็บางครั้งบางคราวก็แม่นอยู่ดอกมันก็อยากหายแต่
หลายครั้งหลายหนความ
อืม
ขออนุญาตบาคำแต่
อดทนของ เฮากับมันจำกัด
ผัวเมียเฮาแบบ บ่ได้เป็นหยังเจ้าเพิ่นหึงก็ยังขายังตีกันก็มีนะลูกเอ้ยก็บางครั้งบางคราวก็อย่าแหละอื้อ
แม่น
เลย
ขออนุญาตบัดคำ
โดยเพราะว่า
เป็นเทื่อเท่าใดแล้วนี่นะเดี๋ยวสิถามบ่เทิดก่อนบ่เทิด
บ่แม่นว่าเข้าข้างผู้นั้นบ่แม่นเข้าข้างผู้นี้ดอกพี่น้องเอ้ย
เทื่อเท่าใดแล้วนี่เจ้าตีชาวใบนี่
<laughs>
ดอกตัวนี้แหละ
เอา
สองเทื่อแล้ว
บ่ได้แห้งนะพ่อน้องแพทย์
เออบ่เทิดสารภาพแล้ว
ตีอีกเดือนหน้าเลยจบ หมดจะตีอีก
เทื่อหน้าแหละบ่อยากให้เจ้าตีแล้วบ่เทิดเด้อ
บ่ได้ตีนะเตะ
สมมุติว่า
มีแต่เตะ
บ่ได้ตีเตะ
บ่ได้ตี
เตะเออเตะนั่นแหละสมมุติว่าให้เราก็
อืม เป็นจังได๋บ่เทิดมื้อนี้น่ะ
ให้เจ้าใช้เสียงใช้
ฮะ
เบิด
หยังแห้งๆก็ได้แต่ว่า
เบิดความอดทนบ่หรือว่าจังได
อย่าทำร้าย
เดี๋ยว
หมดตัวหมดโดน
เรานะ
เปลี่ยนกันเว้าไผสิเว้ายากกัน
แม่นข่อยข่อยเว้าบ่แพ้เว้ากับไผจักเทื่อเดี๋ยวนี้
ยังยังบ่ได้ยังเนาะ
เบิดความอดทน
แทงไงเข้ามาทุกที่สุดเบิด
ข่อยเข้าใจอยู่ว่าเจ้าห่วงของบ่เทิดก็เข้าใจเมียนำหั้นนะให้กะ
อืม
ก็บ่อยากให้ตีกันหั้นนะ ผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็บ่คักเดะ การที่ทำลายข้าวของแล้วมาตีลูกตีเมียก็บ่คักปานใดหั้นนะ เพิ่นก็บ่สบายใจข้อยว่าก็ให้บอกกันดีๆก็แม่นอยู่ แม่นใช้ความรุนแรงมันก็บ่ดี
บ่ตีมันเด้อบัดนี้เด้ออย่าเด้อบัดนี้เด้อ บ่ตีมันหายเอาห้องดังๆใส่
ก็บ่แม่นว่าเข้าข้างทั้ง
แม่
เจ้าและก็ทั้งชาวใบได้ข้อยก็
มันหลายแนวเลยเนาะ
แม่นอยากอยู่เป็นกลางนั่นแหละอยากอยู่จุดกลางที่สุดนั่นแหละก็เข้าใจเจ้าอยู่ว่าเจ้าใช้ความอดทนสูงที่อยู่กับเราก็ได้
บ่าวเทิดว่า ถ้าพ่อแพทย์บ่มาอยู่จุดข่อยเจ้าบ่ฮู้ดอก
มัน
เออข้อยก็เข้าใจบอกของไผจุดนี้ก็ได้ดอก
ให้เจ้ามาเป็นข่อยลองเบิ่ง บ่าวเทิดว่า เจ้าสิฮู้เอง
เถิดมันก็เมื่อยเนาะก็บ่ตีดอก
แม่นเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่จุดนี้
แต่ก็ลูกหลานนี่แหละหักแต่ว่า มันก็ดีว่าผู้ชายผู้หนึ่งนี่ดีที่สุดแต่มักนี้มันก็บ่มักเว้ามักจบ คันยังบ่แม่น
แม่น
ดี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 
ญาติพี่น้องมัน
คันไผบ่
เขา
แม่นอันนี้
อยู่ในจุดนี้บ่ฮู้
ก็ยัง
เฮาก็บ่
ดอกเนาะบ่โอ
อันนี้ก็เฮาก็บ่แม่นว่าตัดสินเราบ่ดีได้บ่เถิดก็
บ้านเมืองเขาก็เว้ามันก็ดูก็มันจบบักนี่ว่ะ
เรานี่ก็ดีผู้หนึงแต่ว่าเฮาอยากอบรมบ่ให้เราทำร้ายซื่อๆเนาะพี่น้องเอ้ย
อือแต่มันหึนเองเนาะ
มีเทื่อหนึ่งแล้วก็อยากมีเทื่อสองมีเทื่อสองมันอยากมีเทื่อสามไปอีกได้คนน่ะ
แม่นแม่น
มันอยากติดนิสัยไปแนวนั้นได้
บ่เฮ็ดแล้วบัดนี้
คือข้างตายดอก
โอ้ ทำร้ายกันมันก็ บ่คักบ่แน่ปานใดหั้นนะถ้าข้อยว่าก็อบรมกันดีๆหั้นนะผัวเมียกัน แนวใดเฮาก็ สิอยู่นำกันอยู่หั้นนะบ่เทิด เฮ็ดจะได้จ้ะ เราก็ไกลพ่อไกลแม่เนาะทางชาวใบก็ได้ อีเมื่อทางพุ่นก็ได้พ่อแม่ก็คือเห็นนั่นแหละพี่น้องเลย เอฟ ซี ก็ได้เนาะ คือบ่เทิดก็ คือเห็นนั่นละ มีแต่ถ้าเจ้าเบิ่งกันเองบัดนี้
ก็มันก็บ่มีสัญญาณว่าหนัง
พ่อแม่ก็ได้
สัญญาณนี้วะ
เพิ่นก็ บ่จักความสิบอกใส่เจ้าเด้เด้ มีแต่ว่าฮักแพงกันเอาแหละ
หน้าลงมาปิดยนต์จ้ะ
เฮือนชานผู้ใหญ่เพิ่นก็
บ่หุ่งเลย
เฮ็ดให้กินดอนตอนเนี่ย บางทีถ้าเจ้า อาจสิกลับมาดีปกติแบบว่าทำมาหากินค้าขายได้นี่ เพิ่นอาจสิมีเฮ็ดเรือนดินให้ได้บ่เถิดเอ้ย
นั่นตั้งใจแหละอืม
เรือนงามให้ได้ แต่ว่าเออเฮ็ดแบบนี้ก็ มันก็บ่คักปานใดหั้นนะเพิ่นเห็นก็เพิ่นก็สิบ่ดีใจปานใดข้อยว่า แต่ว่าเราก็ต้องทำตัวให้ดีที่สุดนั่นแหละ อันนี้ก็บ่แม่น บังคับอีหยังดอกก็แนะนำแบบว่านี่หั้นนะ
เว้าสู่ฟังเนาะ
แม่นเว้าสู่ฟัง
บ่แม่นบอกเนาะว่าสิฟังแม่นบ่
แต่ว่า ได้หรือบ่ได้ก็ขึ้นกับบุญวาสนากับการกระทำของเราหั้นแหล้วผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นแต่ว่าเพิ่นยื่นมือเข้ามาส่ำนี้ข้อยว่าเป็นบุญเลยเดะ
สุดยอดของแพทย์
บุญหลายเลยเดะที่เพิ่นเห็น ยื่นมือเข้ามาช่วยเราส่ำนี้หั้น
มีบนอยู่บนเช้าว่าซั่นซะ
มีบ่อนอยู่บ่อนเซาที่ซุกหัวนอนแบบนี้นะโอ้ยดีหลายดีหลาย
บุญหลายแล้วพี่น้องเอ้ย
อ่าระว่างเนาะ
ทำนูตกทำข้าวสารนี่เนาะ
แม่นเพิ่นก็ช่วยห้องน้ำห้องในอิหยังโอ้
อืมเพิ่นก็อีต้นชาติเพิ่นซอยชุดความสามารถเพิ่นเนาะ
แม่น เพิ่นซอย
เพิ่นซอยนี่เราก็โอ้บุญคำนำชูเพิ่น
ให้ได้บนอยู่บนเสา
แม่นเพิ่นก็ตั้งมกตั้งใจช่วยหั้นนะ
อืม ให้เพิ่นมั่นเพิ่นยืนซอยลูกซอยหลานก็ทางนี้ก็ดีมกดีใจนำ
แต่ถ้าว่าดีไปมื้อหน้าบางทีเพิ่นอาจสิช่วยอย่างอื่นเข้ามาอีกก็มีหั้นนะขอโทษเด้อ หรือว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็เป็นไปได้เดะหรือว่าเป็นรถเป็นลางทำมาหากินบ่อิหยังก็เป็นไปได้ เราก็ เบิ่งพฤติกรรมเราไปนำหั้นแหละ ว่าเราขยันส่ำใด
พอแพทย์
สบายนี่เราเป็นคนอยากให้เอาใจหั้นนะ
มีเหตุผล
แต่เราบ่ได้นั่นดอกที่ว่าเราทำร้ายของเรานี่ก็ เราบ่เห็นเจ้าว่าซั่น เวลาเจ้าไปหั้นไปนี่ก็บอกเราในเด้อว่าเธอเด้อบัดนี้ หรือว่าเจ้าไปดีแล้วบ่มื้อเช้านี้ บ่ได้ดีเนาะ อ่าข้อยก็เข้าใจอยู่ดอกบางเทื่อไปป่าไปหยังก็อาจสิไป หาเก็บเห็ดเก็บหยังบางเทื่อก็ได้เนาะแต่ว่าเราก็สิ หาแต่ผัวหั้นนะพี่น้องเอ้ย เอาไปก็ได้เป็นคนขาดบ่ได้ บ่เห็นหน่อยนึงเราก็สิฮ้องหาอยู่บ่ยากนะถ้ามีทีมงานเข้ามานี่เราก็สิไคแน่เพราะว่ามีผู้ปากผู้เว้ากับ เราหั้นนะ แต่การที่บ่มีไผอยู่บ่เทิดก็บ่อยู่นี่ก็โอ้หนักอยู่ได้ เเราก็สิ ห้องหา
นำหาผัวเพราะว่าผัวเคยเคยหนีจากมันแล้วมันก็นำหา
นำหาผัว แม่นเพราะว่าเอาคิดลึกๆแล้วอะนะชีวิตของเรานี่
ยันผัวไปป้า
บ่มีไผแบบว่าให้โอกาสเราหั่นนะ มีแต่บ่เทิดนี่บ่ถิ่มบ่ป้าเราหั่นนะเราก็เลยไขว่คว้าแต่บ่เทิด
แม่นแม่น
ถามหาแต่บ่เทิดเด้ ลึกๆแล้วฮะ วันนี้บ่เห็นบ่เทิดแต่เราอันนั้นบ่ ตามหา ไปละพี่น้องกินข้าวบ่ทันอิ่มซ้ำบ่จักกิน ถามตัวกินคาคกเลยพากันกิน อืมผู้ใดสินึ่งข้าวมื้อเช้านี่
มัน
อ่านี่ ก็ดีขึ้นซำนั้นแหละบ่เถิดเอ้ยลูกเมียก็จนอันนั้นแหละสบายเราก็รู้จักนึ่งข้าวนึ่งน้ำแหละ
เราไผเหงาบ่
ข้อยก็เข้าใจอยู่ว่าเจ้าใช้ความอดทนสูงหั้นแหละน้อยคนที่มีความอดทนส่ำเจ้า
เหงา
บางคนนี่ก็โอ้ยบ่อยู่นำเราซ้ำได้ข้อยก็ว่าเจ้าดีได้บ่เถิดเด้ อันนี้ก็บ่แม่นเข้าข้างทางนั้นทางนี้
เราไผอึ้งบ่
พี่น้องเอ้ย
อึ้งเลย
บางคนนี่ก็ โอ้ยบ่อยู่แล้วอ่าบ่ง่ายๆกับคนแบบนี้นะคนประสาทดูว่าคน อ่า
ประสาทเขาก็ย่านเนาะ
แม่นคนประสาท
เขาก็ย่านเนาะแล้วกลางคืนแบบ
อยู่นำแล้วย้านเราคันเราหยังก็หลายๆคนก็คิดไปแบบนั้น
อืม เขาไปอยู่แล้วบางคน
แต่ส่วนหลายหั้นนะบ่อยู่
บ่อยู่แล้วเนาะ
อืมอืม
แต่เจ้าก็ดีอันนี้บ่เถิดเด้ก็บ่แม่นว่าเจ้าบ่ดีได้แต่ว่าข้อยก็อยาก
ป้า
ยอดชุดยอด
เตือนเจ้าบ่อยากให้ทำร้ายกันหั้น
ของน้องแผนนี่
สุดยอดสุดยอดไป
นะ มีแต่ส่ำนี้
แบบนี้ต้องปรับหมักซิบเลย
มักชิบบ่
พักผ่อนบ่
หมักซิบ
ให้ข้อยมักชิบบ่
แมน
โอ้
สุดยอดอะไรนี่ฮะ
<laughs> ไปเมื่อก่อน
อ่าโดย
เจ้า
เบา
โดยโดย
เด้อเธอเด้ออย่าขาอย่าตีมันเด้อ
ป้าแต๋วก็เรามาคอยมาเบิ่งอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
จากที่เงียบสงบลงพี่น้องเลย
คอยเบิ่งคอยบอกอยู่
อ่าแต่ทางป้าแต๋วก็
คอยเตือนอยู่
เรื่องสงบลงแล้ว
ลุงก็สิเมื่อแล้วไปได้ป้าเมื่อแล้วบ่บัดนี้
โอ้ เมื่อแหละไปกินข้าวกินน้ำทางพ่อลุงเพิ่นก็ได้เนาะ
พักผ่อนแล้วเนาะ เจ้าก็
พอน้องเพจให้บ่เทิดบ่ให้บ่เทิดให้ชาวใบ พอประเภทถึงขันก็บอกเลย
เตือนซื่อๆบอกไผ
สุดยอด
บอกเตือนเรานะ
หาปรับมาชิบเลย บัดนี้พี่น้อง
ไปไกต้นเล่านะ ทั้งสองคนนี่ชีวิตนี่ก็แบบ
อีโตนเบิด อีโตนเบิดทั้งสอง
อาภัพคือกันนะนะพี่น้องเอ้ย ก็คือเห็นที่ผ่านมาล่ะ
บ่ได้ให้ใครสิให้คนใหญ่บ่ได้บ่มีไผให้กันดอก
เราบอกบ่
บ่มีไผให้กันดอกมีแต่บอกกันนี่แหละตักเตือนกันนี่แหละบ่เทิดเด้
เราบอกเอาเนาะ
ก็คือข่อยเว้าแหละเจ้าก็ดี ดีสุดแล้วสำหรับสาวใบแต่ก็บ่อยากให้ทำร้ายกันเท่านั้นล่ะ
ให้อันว่ามีความอดทนอีกหน่อยหนึ่งบ่
สิ่งของที่ว่านี่ แม่นสิ่งของที่ว่าอยู่ในเรือนในชานเจ้านี่ก็ที่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้ก็อยากให้เจ้ารักษาเอาไว้นั่นแหละข่อยเข้าใจว่าเจ้าให้เมียนี้ก็คือห่วงสิ่งของเมียทำร้ายก็อยากให้เข้าใจเมียนำหั้นนะเมียเราเป็นคนบ่ปกติแบบนี้นะให้ได้เตือนได้นะถ้ามีหยังเจ้าก็ให้เราได้แบบนี้นะบ่แม่นว่าบ่ให้ให้ได้พี่น้องเอ้ยเราก็สิพังอยู่ถ้าบ่เทิดให้หั้นนะแต่บ่ทำความรุนแรงต่อกันเดี๋ยวมันสิมีเทื่อหนึ่งคือสองคือสามคือบ่แพ้เว้าหั่นแหละคนส่วนหลายนะ
เราจะให้บ่เทิดเราทำลายข้าวของคันเราจะให้อีกเทื่อหน้านี่เราเฮ็ดทำลายแบบเครื่องใหญ่กว่านี้ได้จ้ะบ่แพ้สิอดได้บ่แบบคือจูดเหล้าเผาเฮือนแบบซี้
ก็แม่นอยู่ก็เฮาก็เตือนเอาเด้สมมุติว่าเราทำลายเครื่องใหญ่กว่านี้เจ้าสิบ่ฆ่าเราบ่สาหัสแบบนี้ได้บ่คำไผเอ้ย
เพราะว่าบ่าวเทิดเราอดทนหลายบ่แม่นว่าข่อยบ่แม่นข่อยเข้าข้างอันผู้นั้นผู้นี้ดอกพี่น้อง
เฮาต้องอบรม เฮาต้องอบรมทั้งสองคนได้คือข่อยเว้านี่ฮะก็แม่นอยู่ให้เข้าใจเราทั้งนั้นมีความอดทนสูงหั้นนะ
บ่าว บ่าวเทิดเราปบสบายบัดนำ
เราทำของ
จนบอกจนบ่พังเลยนะ
หานเราบอกแล้วเราบ่พังอะไรเราจุดปบบ่าวเทิดนะ
แม่นอยู่ดอกเออเฮาก็ปบเอาใดซำใดซำหนึ่งก็ได้ถ้าว่าอดบ่ได้แท้ก็ได้
เรื่องว่าที่ว่าอันบ่ให้ลงมือมันก็ส่วนหลายก็บ่อยากให้ลงมือลงไม้ลงมือนั่นแหละหากแต่ว่าคันเฮาว่าสิปกป้องสบายพวกพูดบัดคือว่าเฮานี่
แม่นก็บ่แม่นว่าข่อยปกป้องผู้นั้นแหละเข้าข้างผู้นี้ได้บ่คำไผเอ้ยข่อยอยากเว้าเป็นกลางหั้นนะ
โดย
ก็คือสบายนี่ก็ให้รัดนิสัยเราได้หั้นนะถ้าเออถ้าว่าบ่เทิดให้อีหยังนี่เราก็เราก็พังบ่เทิดอยู่ได้
บ่เทิดเราก็บอกอยู่
โอ้พอน้องแฝดกับพยายามให้ว่าอีหยังดอก
เทื่อหน้าเราเพิ่น จูดเฮือนแฮ่งเต็กแล้วเว้าข่อยว่า
ก็
มันเว้าบ่ได้ตัวนี้นะ
สั้นมันก็อยู่นำ
คือบ่เทิดเราเว้ากับความอดทนมันก็เมื่อยอดเมื่อยทนมันหลายครั้งหลายที่มันเว้ากับเมื่อยเว้าแล้วจนเมื่อยบอกแล้วจนปบเฮ้ยปบไปนอนอยู่กอบงเมียถือผ้าอะไรน้ำหลังแล่นปบเมีย
ถ้าว่าเอาไปคิดแนวนั้น เพราะว่าเฮารู้อยู่แล้วนี่นะว่าเมียเฮามันเป็นคนแนวใดหั้นนะข้อยว่าข้อยก็เข้าใจเจ้าอยู่
อยากให้ผัวทำลายข้าวของบ้านนาอยากให้ผัวจูดเฮือนเต็กแล้วเขาต้องบอกต้องอันนั่นเราน้ำสบายก็ดีเขาจะเอาใจเราหลายก็บ่ได้อีกนะบ่แม่นว่าข่อยอันพร้อมคุณพร้อมพี่ดอกเนาะ
เอาใจหรือบ่เอาใจ แต่ความรุนแรงมันบ่ดีบ่ของไผ
มันใส่ความรุนแรง
แม่นแต่ว่าให้
แบบ
น่ะมัน
แต่
นี้ได้
บ่ดีได้บอกคำไผ
ว่าบ่ถึงขั้นว่าให้ลงไม้ลงมือนะให้บ่เทิดนี่แบบว่าเว้าเสียงดังๆเอา
อันนี้ข่อยก็บ่ได้ให้ผู้นั้นผู้นี้ได้ข่อยก็เตือนบ่เทิดที่ว่าทำความรุนแรงต่อสาวใบซื่อๆ
บ่ บ่เหลือแล้ว นั่งกินหน้าหาไปบ่เหลือ
<laughs>
แพ้แต่อย่าว่าแบบนั้น
เราความอดทนเราก็มันจำกัดคือข่อยเว้าแหล้วมันบอกว่าจะให้ทับจะให้ทับเราให้ทับหลายแนวบัดนี้ ตัวตามันบ่มีอันใช้ทีแล้ว
ก็เพราะว่าอันเจ้ามานี่เราก็หยุดแม่นบ่ว่าเทิด
เราอยู่แต่โดนเราอยู่ตั้งแต่นั้นเราถือผ้าห่อน
เราถือผ้าห่อนบ่าอูจนบ่กล้าสู้หน้าย่าน
โป๊ะข่อย
ปุ๊บคิดเบิ่งพอแพทย์ จะผ่านนำแลนำบ่าวเทิดบ่าวเทิดปีนขึ้นปลายไม้พุ่นน่ะ คนย่านนะเจ้านะ ความอดทนของเรานะ
บ่เทิดปีน
พอแพทย์เอ้ย
พอบง
ต้นไม้บ่
ค้างข่อยสิเว้านี่
อืมทำ
โดย
คันเข้ามาโฮมกันเจ้าจังเว้าบอกคันบอกหาบอกผู้หนึ่งผู้เดียวแบบนี้มันเป็นการเว้ากับผู้เดียวได้
บ่โอนี่ แม่น แม่น
บ่แม่นเว้าผู้เดียวข้อยก็บ่ได้เว้าผู้นั้นผู้นี้ได้เว้าอีหลีเอ้ยเขาบ่ได้ชี้แจงว่าข้อยเว้าผู้นั้นผู้นี้คือบ่เทิดข้อยก็ว่าเราดี
เจ้าต้องเอาเข้ามานั่งนำกันจังเว้าคันสิเว้าแบบนี้นะอันนี้มันเสียความรู้สึกแต่ผู้เดียว
บอกไปสองคนพร้อมกันเลยแมันบ่
พอน้องแพทย์เอ้ยเว้าความซื่อซะ แต่พอสำนี่เนาะไอ้คำไพคือว่าแล้ว
แม่นแม่นเพราะว่า ไผก็บ่อยากให้มันเป็นดอกหากแต่ว่ามันได้เป็นไปแล้วบัดนี้เฮามีแต่บอกกันบอกให้เบิดช่องสองนี่
การสิอบรมผู้หนึง ในเมื่อผู้หนึงบ่อยู่เด้ แม่นต่างคนต่างมีเหตุและมี
แม่น
แม่นก็แม่นอยู่ดอกเบาหลีข้อยก็พยายามอธิบายหั้นนะ
ผล
แต่ว่าคือบ่าวคำไผเว้านั่นแหละ
อยากให้ผัวบัดทำลายข้าวของบัดสิบ่อยากให้ผัวเว้าเราจะเมื่อยเว้าแล้วจับผ้าแล่น้ำลางเล่าบัดนี้
ก็เหมือนกับว่า บ่าวคำไผแบบว่าเข้าข้าง ผู้ผัวหลายกว่าข้อยแล้วบ่อยากให้เข้าข้างผู้นั้นผู้นี้หั้นนะอยากให้เป็นกลางที่สุดคือ YouTube ให้เฮาก็ได้
กลาง
ทีมงานหั้นนะ
เข้าข้างแนวใด มันความอดทนของบ่เทิดมันหลายครั้งหลายหนแล้วพอแพ้เจ้าอืม
แม่นเว้าเขาจะเป็นกลางแต่ว่ามันต้องมีสองคนล่ะให้เจ้าเว้าปั๊บผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่เข้ากันแล้วกันเฮาเว้าปั๊บผู้เดียวเป็นเฮาปั๊บผู้เดียวเข้าใจบ่เดี๋ยวนี้บอกพอน้องแพทย์
แม่นอยู่แม่นอยู่
เราอยู่ผู้เดียวในตอนนี้นะเฮาเว้ากับเป็นเฮาเว้ากับผู้เดียวได้บัดแล้วเนาะไอ้กำไพ
แม่น แม่นบ่แม่นว่าข้อยเข้าข้างบ่เทิดผู้เดียวได้เทิดนี่
มันมันเข้าข้างผู้นั้นผู้นี้เลย คันเข้ามาอยู่นำกันจัง
หายากได้พอน้องแพทย์เพื่อเราสิเขาว่า
จังเว้าคันเว้า
หายาก
รุ่นเราจับผ้าแล่น้ำหลังคน
ข้อยก็เว้าอยู่ว่าหายาก
บ่ฮอดบ่มาใกล้เลยแล้ว
คน ดีส่ำบ่เทิดแล้วความใช้ความอดทนหลายคือบ่เทิด
แม่น
นี่แหละพี่น้อง
บางคนนี่เขาบ่อยู่นำซ้ำข้อยก็เว้าอยู่แต่ข้อยก็เตือนบ่ให้อันทำความรุนแรงต่อกันซื่อๆบ่าวคำ
ทีมงานเดือดใส่กันแห้งเดี๋ยวนี้
คันเฮาอยากให้
ไผ
สี่มือดู
เฮาบ่ไปอั่นทำลายข้าวของนี่
สี่มือไป สี่มือดู
มันก็
ไอ้กระไพ
สิบ่เสียหายเฮาก็ได้ใช้อันนี้จะให้ผัวบัด
ไอ้กระไพ
ทำลายข้าวของของผู้ใหญ่เพิ่นจังซี่เพิ่น
สี่มือดู สี่ให้แน่ท่าดุดิ
ซื้อมาให้เฮาใช้ความรู้สึกเฮาสิเป็นจังไดจังซี่นะและบัดนี้อยากให้อีกบัดหน้า
ข้อยข้อย ข้อยเข้าใจความรู้สึก
สมมุติว่าเพิ่นจูดเฮือนได้ซะ
ข้อยเข้าใจความรู้สึกของผู้ใหญ่
มันสิบ่ใหม่ที่มีชื่อว่าซะนะ
ตัวนั้นก็ได้ข้อยข้อยเข้าใจได้บ่าวคำไผเอ้ย
เฮาต้องบอกว่าสองคน เรื่องนี้นะ
บาทเดียวเอามาโฮมกันละบอกก็ถือว่าจะถูกต้อง
แม่นเฮาต้องบอกสบายน้ำนี่นะบ่แม่นว่าเฮา
แม่น
ข่อยนี่
มันเป็นการ
เข้าข้างทางบ่เทิดร้ายคือพอน้องเพจว่านี่ก็บ่แม่นว่าเข้าข้าง
แต่ว่าเราต้องเอามาแล้วเราถามเหตุผลนำกัน
เพราะว่า ต้อง
ในยามที่มันสงบแล้วนะ
คันไผบ่เข้ามาในจุดบ่เทิดนี่บ่เข้าใจดอก
แต่ว่าจุดที่ผิดก็คือ
หันเด้เจ้าก็คือว่าแต่จุดเดียวบ่าวคำไผเอ้ย
แม่นบ่ เพราะว่าคือคือเห็นแหละเนาะอันทางสบายก็แม่นอยู่สติสตางค์เราบ่เต็มกะ หากแต่ว่าเราเว้าอย่างนี้ฮู้เบิดคือเฮ็ดเอานี่ อันน่ะ
เราเป็นประสาทได้บ่ไผเฮาก็ฮู้อยู่ว่าเรามาจากจุดใด
ไอ้บอสไอ้บอส มาท่ายได้ไหม
มันหลนยากเลยนี่ฮะ
เอาเลือดให้กันได้ดิ
บ่แม่นว่าเดือดบ่
ทีม
บ่แม่น
น้องเอ้ย
งานเลือดให้กันได้
บ่แม่นว่าเดือดได้บ่ลิเอ้ย
รุ่นมันรุ่นบ่โอแลป๊บนี่เราจะพาตับหลังที่เอา ขึ้นมาเป็นเงินพ้องเพจจะได้ค่ะ
อันเรื่องความรุนแรงนะอันนี้นะ ค่อยเข้าใจได้เข้าเข้าใจว่าการเตือนบ่เทิดนี่ก็เตือนเตือน
แม่น
พังพังพัง
เตือนได้นะอันนึง
ผู้ใหญ่สิเว้าให้พังตัดสินเนี่ยจะเถียงกัน
เอา
อ่า
ตัดสิน
อ้ายเรื่องใดล่ะให้กันเดี๋ยวนี้
จบ
ฮะ
เดี๋ยวนี้นั่น
ค่อยให้
เอาขอ
บ่ข่อยบ่ได้ให้บ่บ่
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยขอ
แต่ข่อยบ่ได้นั่น
บ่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 
พังคำเดียว
มีแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวข่อย
บ่น้องแพทย์
อ่าเรื่องใด
สิขอจบคลิปก่อนเด้อ
บ่จบนะบ่จบ
นะ
คลิปนี้ก็
เดี๋ยวนี้
ยังบ่
ยาวแล้ว
นะพ่อน้องแพทย์ว่าคอยนี่เข้าข้างประเทศพอเดียวนี่เนี่ย
ทันให้จบเลยนี่ แม่น
พังคอยสิเว้าในเรื่องนี้เด้อ
แม่นเว้าเลยประชุมกันเลยไปดิ
ประชุมกันเลย
คอยสิขอเว้าอย่างเป็นทางการผิดกะ ทิ่มเถิกกะให้พิจารณาและก็
เอ่ อ
บ่พาโทษพ้นโทษข้างนั้นข้างนี้เด้อ
โดย
แม่น
ในเรื่องของเรื่องเรื่อง
อันนี้นี่บ่ได้โทษผู้ใดได้บ่บอสเด้ย
พังก่อน
ทางบอกว่าตัดสินก่อน
พอแพทย์บ่ลงคนนี่นี่
แม่น
บ่แม่น
เรื่องของเรื่อง
พังก่อนพังก่อนพังก่อน
เรื่องนี้เนาะในเมื่อ
เว้าให้
อ่า
มันเคลียร์ได้ดินี่
อันนี้นะบ่แม่นว่าพร้อมข้างนั้นข้างนี้เว้าเหตุผลที่เกิดขึ้นในมานี้ซะก่อนเด้อ เราบ่พาว่าว่าค่อยพร้อมด้านนั้นด้านนี้แล้วก็ ค่อยนะสิปรับปรุงเอาให้มันสมดุลแนวใดก็ได้แต่ว่าเรื่องในมานี้น่ะเนาะสาเหตุน่ะ ที่เบาเทิดลงรุนแรงที่นี้ ก็คือ ความ
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
รุนแรงน่ะพังใจไอ้เทิดมาเกี่ยวกับ
โอเคพี่น้องเอ้ยจะได้ครับขอฝากกดติดตาม
คู่แตก
ตั้งแต่เช้าพุ่นหลายแนวนะ
กดไลค์กดแชร์พี่น้องเนาะ
และ
บ่แม่นแต่แนวนี้นะแม่นบ่เว้ากันอีกบ่ว่าเถอะ
เพราะว่าพอน้องแผดกะ มาบ่ทันพี่น้องเนาะแต่เช้าจักเป็นจะได้พี่น้องเอ้ยมาสวยแน่พี่น้องเนาะ
ทางด้านชาวใบ ก็ อ่าบ่ได้
คือว่าแหละเนาะเนาะ
เฮ็ดหยังแล้วก็ไม่เทิด
เออ
เข้าใจได้เนาะ
ที่นี่เนาะ
อะไรก็ได้
แต่ว่าไอ้เทิดเราก็อารมณ์เสียมาแต่พุ่นแล้วบ่อยากให้ไผกวนอ่านะ
ว่าว่าโอ้เป็นยังบ่เนาะ ฉันก็บ่ได้อัน อยู่
มีแต่ว่า
แต่เห็นใจเขาก็ซื้อให้นี่ว่าให้ว่าเลย
อ่า ก็มีอยู่เหตุผลอันนี้ก็ได้
แม่น
เบิ่งก่อนสิเว้าสู่ไอ้กำไพเว้าพัง
แต่ว่าเฮาก็ต้อง
เนาะ
ใจเย็นถ้าเฮา
นะ ใจเย็นได้เนาะ
ใจเย็นได้นะ
แต่ว่าคนนี่มันบ่คือกันเฮาสิ
แต่ว่า
แม่นมัน
ว่าแต่บ่นะ
มันหลายเทื่อหลายที่ก็บ่คือเว้าได้พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเว้านี่สิเว้าเด้อบัดนี้เด้อ
ฮะ
พอแผ่นเมื่อยเว้าแล้วกินนี่
เนี่ย
บัดนี้ให้บ่โอว่าบ่
ต่อ
ค่อยเบิ่งก่อนสิเว้านี่ก็คือแม่แม่